พุทธวจนะธรรมวินัยจากพุทธโอษฐ์ เปิดธรรมที่ถูกปิด วันนี้วันพระ เรื่อง ฤดูที่บานแห่งดอกโกมุท <coughs> ภิกขุทั้งหลายเราเป็นผู้ตั้งมั่นแล้วในข้อปฏิบัตินี้ ภิกขุทั้งหลายเราเป็นผู้มีจิตตั้งมั่นแล้วในข้อปฏิบัตินี้ ภิกขุทั้งหลายเพราะฉะนั้นในเรื่องนี้ พวกเธอทั้งหลายจงปรารภความเพียรให้ยิ่งกว่าประมาณ เพื่อถึงสิ่งที่ยังไม่ถึง เพื่อบรรลุสิ่งที่ยังไม่บรรลุ เพื่อทำให้แจ้งสิ่งที่ยังไม่ทำให้แจ้ง เราจักรอคอยพวกเธอทั้งหลายอยู่ณที่นครสาวัตถีนี้แล จนกว่าจะถึงวันท้ายแห่งฤดูฝนครบ4 เดือน เป็นฤดูที่บานแห่งดอกโกมุทเพ็ญเดือน12พวกภิกขุเป็นพวกชาวชนบทได้ทราบข่าวนี้ ก็พากันหลั่งไหลไปสู่นครสาวัตถี เพื่อเฝ้าเยี่ยมพระผู้มีพระภาคเจ้า ฝ่ายพระเถระผู้มีชื่อเสียงคนรู้จักมาก ซึ่งมีท่านพระสารีบุตร <coughs> พระมหาโมคคัลลานะ พระมหากัสสปะ พระมหากัจจายนะ พระมหาโกฏติตะ พระมหากัปปินะ พระมหาจุนทะ พระเรวตะ พระอานนท์ และพระเถระรูปอื่นอีกหลายท่านแบ่งกันเป็นพวกพวก พากันสั่งสอนพร่ำชี้แจงพวกภิกขุใหม่ๆอย่างเต็มที่ พวกละ10 รูปบ้าง20 รูปบ้าง30 รูปบ้าง40 รูปบ้าง ส่วนภิกขุใหม่ๆเหล่านั้นเมื่อได้รับคำสั่งสอน ได้รับคำพร่ำชี้แจงของพระเถระผู้มีชื่อเสียงทั้งหลายอยู่ ก็ย่อมรู้คุณวิเศษอันกว้างขวางอย่างอื่นๆยิ่งกว่าแต่ก่อน จนกระทั่งถึงวันเพ็ญเดือน12ครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้า จึงได้ตรัสกับภิกขุทั้งหลายสืบไปว่า ภิกขุทั้งหลายภิกขุบริษัทนี้ไม่เหลวไหลเลย ภิกขุทั้งหลายภิกขุบริษัทนี้ไม่เหลวแหลกเลย ภิกขุบริษัทนี้ตั้งอยู่แล้วในธรรมะที่เป็นสาระล้วน ภิกขุทั้งหลายบริษัทเช่นใด มีรูปลักษณะที่น่าบูชา น่าต้อนรับ น่ารับทักษิณา น่าไหว้ เป็นเนื้อนาบุญชั้นดีเยี่ยมของโลก หมู่ภิกขุนี้ก็มีรูปลักษณะเช่นนั้น ภิกขุบริษัทนี้ก็มีรูปลักษณะเช่นนั้น ภิกขุทั้งหลายบริษัทเช่นใด มีรูปลักษณะที่ทานันบุคคลให้น้อยแต่กลับมีผลมาก ทานที่ให้มากก็มีผลมากทวียิ่งขึ้น หมู่ภิกขุนี้ก็มีรูปลักษณะเช่นนั้น ภิกขุบริษัทนี้ก็มีรูปลักษณะเช่นนั้น ภิกขุทั้งหลายบริษัทเช่นใด มีรูปลักษณะยากที่ชาวโลกจะได้เห็น หมู่ภิกขุนี้ก็มีรูปลักษณะเช่นนั้น ภิกขุบริษัทนี้ก็มีรูปลักษณะเช่นนั้น ภิกขุทั้งหลายบริษัทเช่นใด มีรูปลักษณะที่ควรจะไปดูไปเห็น แม้จะต้องเดินสิ้นหนทางนับด้วยโยชน์โยชน์ ถึงกับต้องเอาห่อเสบียงไปด้วยก็ตาม หมู่ภิกขุนี้ก็มีรูปลักษณะเช่นนั้น ภิกขุบริษัทนี้ก็มีรูปลักษณะเช่นนั้น ภิกขุทั้งหลายในหมู่ภิกขุนี้ มีพวกภิกขุซึ่งเป็นพระอรหันต์ ผู้สิ้นอาสวะแล้วผู้อยู่จบพรหมจรรย์แล้ว มีกิจที่ควรทำได้ทำสำเร็จแล้วมีภาระปลงลงได้แล้ว มีประโยชน์ของตนบรรลุแล้วโดยลำดับ มีสัญโยชน์ในภาพมีสัญโยชน์ในภพสิ้นแล้ว หลุดพ้นแล้วเพราะรู้ทั่วถึงโดยชอบ พวกภิกขุแม้เห็นปานนี้ก็มีอยู่ในหมู่ภิกขุนี้ ภิกขุทั้งหลายในหมู่ภิกขุนี้ มีพวกภิกขุซึ่งสิ้นสัญโยชน์เบื้องต่ำห้า เป็นโอปปาติกะแล้วจากปรินิพพานในที่นั้น ไม่เวียนกลับมาจากโลกนั้นเป็นธรรมดา พวกภิกขุแม้เห็นปานนี้ก็มีอยู่ในหมู่ภิกขุนี้ ภิกขุทั้งหลายในหมู่ภิกขุนี้ มีพวกภิกขุซึ่งสิ้นสัญโยชน์สาม และมีความเบาบางไปของราคะ โทสะ โมหะเป็นสกทาคามี มาสู่เทวโลกอีกครั้งเดียวเท่านั้น แล้วจักกระทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ พวกภิกขุแม้เห็นปานนี้ก็มีอยู่ในภิกขุนี้ ภิกขุทั้งหลายในหมู่ภิกขุนี้ มีพวกภิกขุซึ่งสิ้นสัญญชน์สาม เป็นโสดาบัน มีอันไม่ตกต่ำเป็นธรรมดา ผู้เที่ยงแท้ ผู้แน่ที่จะตรัสรู้ข้างหน้า พวกภิกขุแม้เห็นปานนี้ก็มีอยู่ในหมู่ภิกขุนี้ ภิกขุทั้งหลายในหมู่ภิกขุนี้ มีพวกภิกขุซึ่งประกอบความเพียร เป็นเครื่องต้องทำเนืองเนืองในการอบรมสติปัฏฐานสี่สัมมัปปธานสี่ อิทธิบาทสี่ อินทรีย์ห้า พละห้า โพชฌงค์เจ็ด อริยมรรคมีองค์แปด เมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา อสุภะ อนิจจสัญญาและอานาปานสติ พวกภิกขุแม้เห็นปานนี้ก็มีอยู่ในหมู่ภิกขุนี้ ภิกขุทั้งหลาย อานาปานสตินี้แล ซึ่งเมื่อบุคคลเจริญแล้ว ทำให้มากแล้วย่อมทำสติปัฏฐานทั้งสี่ให้บริบูรณ์ สติปัฏฐานทั้งสี่อันบุคคลเจริญแล้วทำให้มากแล้วย่อมทำโพชฌงค์ทั้งเจ็ดให้บริบูรณ์ โพชฌงค์ทั้งเจ็ดอันบุคคลเจริญแล้วทำให้มากแล้วย่อมทำวิชาและวิมุตติให้บริบูรณ์ได้สาธุสาธุ